สวัสดีชาวตุลค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 15 มิถุนายนนะคะ คุณได้ Hermit กลับหัวส่วนเขาเป็นอัศวินถือคทาขึ้นมากลับหัวเช่นเดียวกันนะคะ วันนี้นะคะคุณตุลนะอาจจะออกมาจากโหมดเงียบนะคะ ถ้ามีการบล็อกกันก่อนหน้านี้ก็จะมีการปลดบล็อกนะคะ มีการพูดคุยกับคนรักถึงเรื่องราวที่คุณไม่สบายใจนะคะ อะไรที่ยังคาใจคุณอยู่ ตัวเขาวันนี้ค่อนข้างจะเอาแต่ใจตัวเองนะคะ ใจร้อน จริงๆก็ยังไม่ใช่พลังงานที่ดีนักที่จะคุยกัน แต่ถ้าคุณอยากคุยเนี่ยอยากให้ระวังนิดนึงว่าเขาอาจจะไม่เต็มที่นะวันนี้เพราะเขาจะมีเรื่องของอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้อง อาจจะตัดสินใจหรือว่าพูดจาอะไรที่ไม่เข้าหูนะคะ อันนี้เตือนไว้ก่อนเนาะมีพลังงานเวทนะคะ ชัดเจนจักรวาลก็บอกว่าถ้ารอได้ก็รอนะ ที่อยากจะเคลียร์ใจอะนะคะ รอไปก่อนอย่างน้อยพ้นวันนี้ไปก่อนนะคะ อย่างไรก็ตามมีพลังงานบวกเข้ามา attraction ก็คือถ้าถามถึงใจอ่ะคนทั้งคู่ยังรักกันเหมือนเดิมค่ะ ยังมีความปรารถนาในตัวกันและกันนะคะ เท่าๆกันนะ แต่มันมาติดเรื่องของอารมณ์เนี่ยตรงเนี้ยนะคะ ความใจร้อนนะคะ